คือเราอะครับเรียนที่เดียวกันแต่คนละคณะ ผมอะเรียนไอที ส่วนเธออะเรียนธุรกิจการบินตอนแรกอะครับผมกับเขาอะไม่รู้จักกันมาก่อนหรอกครับ เจอกันครั้งแรกผมก็รู้สึกตกหลุมรักเขาอย่างจังเพราะความน่ารักของเขานี่แหละ ทำให้ผมได้ปิ๊งเขาเป็นครั้งแรก และผมก็คิดว่านั่นคือรักแรกพบของผมครับ
เฮ้ยเชี่ย
ขอโทษครับเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิด เป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามัน
อืมกล้องกูเป็นอะไรอ่ะมันไม่โฟกัสว่ะ คือถ่ายปรับแล้วมันก็ไม่โฟกัสอ่ะ
ไหน เออว่ะ
แล้วเนี่ยกูต้องเอาไปแต่งแล้วกูแต่งไม่เป็นด้วยนะ
<laughs> มึงต้องซื้อกล้องมาใหม่ใช่ไหม
กู เออ
อีดอก
คือกูต้องไปเรียน
มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
อ้าวนาย
เอ้ยนั่งก่อนเลยแกเออเออเนี่ยกล้องมันมีปัญหาเว้ย
เออเนี่ยคือเพิ่งซื้อกล้องมาแล้วก็ถ่ายมันคือมันต้องส่งอาจารย์ไงแล้วมันไม่โฟกัสอ่ะ
เดี๋ยวเราขอดูหน่อยแป๊บหนึ่ง
คือแล้วคือต้องแต่งให้ด้านหลังมันโฟกัสเปล่าวะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวงั้นแบบนี้ดีกว่าเราขอเฟซบุ๊กของเธอนะแล้วเดี๋ยวเราค่อย add ไปหาแล้วให้เธอส่งไฟล์มาให้เรา
อ๋อ
โอเค
ได้ได้
ชื่อเฟซเอ่อ ชื่อชื่อเฟซ
อ่าแล้วก็นั่นแหละ
นี่ใช่ไหม
ใช่
โอเค เรา add ไปแล้วนะ
โอเค
โอเคครับ
ขอบใจมากนะนาย
โอเค
ครั้งแรกที่เราเจอกันน่ะเหรอ เฮ้ย มันตลกอ่ะ โบคิดว่าเขาเป็นผู้ชายโกโก้นะ เอาจริงๆนะตอนแรกโบไม่ได้คิดอะไรเลย แต่เหมือนความบังเอิญอะ มันทำให้เราเจอกันบ่อยขึ้น อืมจะเรียกว่าพรหมลิขิตเหรอ ไม่ขนาดนั้นมั้ง วันนั้นเขาก็ add เฟซบุ๊กมาหาปุ๊กอะค่ะ แต่ว่าปุ๊กไม่ได้คิดอะไรเลยจริงๆนะ จริงๆไม่ได้คิดอะไรเลย แต่ก็รับ add ไปก็เห็นว่าเป็นเพื่อนในมหาลัยอะ ก็คุยกันทุกวันนะคะ จนความรู้สึกดีๆไม่รู้มันเริ่มขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วมันก็เริ่มขึ้นมากเรื่อยๆอะ จนแบบ ถ้าวันไหนเขาไม่ on เฟซนะ ปุ๊กก็จะรอเขาอยู่อะคือ ไม่เข้าใจอะว่าความรู้สึกแบบนี้มันคืออะไรคนไม่เข้าใจเลยอะ
หลายคนบีบตัวเองในความทุกข์ มองแต่ทางลบ เกลียดกันสู้กันไม่ยอมไม่ผ่อนหลงลืมสิ่งดีๆไม่เคยคิด มีแต่ยาพิษ ต่างทำร้ายกันวุ่นวาย เปิดใจและลองหาความสุขมาแทนความทุกข์มารักกันไว้ รบรอยแตกร้าวรานจะส่งความรักและส่งรอยยิ้ม ยิ้มให้แก่กัน สร้างความผูกพัน มอบแต่สิ่งดีงดงามรักกันทุกวันได้มีเพื่อนใหม่อยู่ข้างกายจะส่งความรักและส่งรอยยิ้ม ยิ้มให้แก่กัน สร้างความผูกพัน มอบแต่สิ่งดีงดงามรักกันทุกวันได้มีเพื่อนใหม่อยู่ข้างกายโลกอบอุ่นใจ ลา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  จะส่งความรัก และส่งรอยยิ้ม ยิ้มให้แก่กันสร้างความผูกพันมอบแต่สิ่งดีงดงามรักกันทุกวันได้มีเพื่อนใหม่อยู่ข้างกายจะส่งความรักและส่งรอยยิ้ม ยิ้มให้แก่กัน สร้างความผูกพัน มอบแต่สิ่งดีงดงามรักกันทุกวันได้มีเพื่อนใหม่อยู่ข้างกายจะส่งความรัก และส่งรอยยิ้ม ยิ้มให้แก่กัน สร้างความผูกพัน มอบให้กับโลกกว้างใหญ่ให้สวยงามสร้างมิตรภาพใหม่ที่รักกัน ให้แต่สิ่งดี พูดแต่สิ่งดี สร้างความสุขกัน สร้างแต่ความรัก
ไม่เบื่อได้ยังไง ในเวลาห่างไกลแบบนี้ ไม่มีเราชวนทะเลาะและพูดคุยสบตา จะผิวปากจะหำเพลง ก็ไม่หายเหงาปากเลยนี่นา คงไม่ว่านะขอกดเบอร์เธอนิดนึง ก็ปากมันว่างเลยต้องโทรมาบอกคิดถึงกัน ถ้าเธอก็คิดถึงฉัน ช่วยขยับให้รู้บ้างเหอะ กลัวปากเธอว่างมากเกินไป
ขอบใจมากนะ
ไปละ
เจอกันพรุ่งนี้ถึงบ้านแล้วโทรด้วย
ครับ
ขับรถดีนะคะ
ปุ๊กลุก
ปุกลุกอะไรไอ้บ้า เดี๋ยวโดนเลยนะ
ก็ปุ๊กลุกเขาไง
อืม ให้รางวัลหนึ่งก็ได้ <laughs> ใครโทรมา
แป๊บนึง
ใครโทรมา
เพื่อนเพื่อนแป๊บนึง ปุ๊ก เดี๋ยวเขาต้องรีบกลับอ่ะ
อ้าว ทำไมมีอะไรเหรอ
พอดีเมื่อกี้เพื่อนเขาโทรมาบอกว่าเขามีงานที่ต้องทำ
อ้าว แล้วเขาจองตั๋วหนังรอบดึกไว้แล้วแบบนี้จะทำไงอ่ะ
ก็เดี๋ยวปุ๊กไปดูกับเพื่อนได้ไหมอ่ะแล้วเดี๋ยวเขาไปทำงาน
อืม แล้วแต่เลย งั้นรีบไปใช่ปะ ไปดิ ถึงบ้านแล้วโทรหาด้วยนะ
อืมอืมเดี๋ยวเขาทำงานกับเพื่อนก่อนนะแล้วยังไงโทรไป
อืม
เฮ้ยแกดูนี่ดิสวยเนาะ
เฮ้ยแกเออสวยว่ะสวยดีสวยดี
เออชอบเปล่า
ชอบเพจอะไรวะส่งมาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โอเค
ได้ยัง
เออเออเออเฮ้ยเก๋มากมึง
เออ
อีปุ๊กเป็นไรวะ ทำหน้าอย่างกับคนแบกโลก
เออเห็นทำหน้าอย่างเงี้ยตั้งแต่เช้าแล้ว
โอ้
เป็นไรหรือเปล่าเมื่อคืนก็โทรมาซะดึกเลยนะ
เมื่อคืนเหรอเซ็งๆว่ะรู้สึกไม่ค่อยโอเคกับบีดเลยอะ
อะไรวะไม่โอเคอะไรกูก็เห็นมึงไปเที่ยวกันวันก่อนยังตั้ง relationship กันอยู่เองเออ
ก็วันนั้นน่ะมันใช่แต่ช่วงนี้บีดแปลกๆไปยังไงก็ไม่รู้มันเหมือนมีลับลมคมในว่ะ
อืม
คิดมากไปเองเปล่า
แล้วไอ้ที่ว่าแปลกๆเนี่ยอะไรวะยังไงเล่าดิ
ก็วันก่อนดิ แม่งบอกว่าว่างทั้งวันเว้ยแล้วกูอะจองตั๋วหนังรอบดึกไว้อยู่ๆก็มีสายเข้ามาแล้วไปคุยโคตรนานเลยอะ
อืม อืม อืม
แล้วก็บอกกูว่ามีธุระด่วน
อืม
คือมึงสำคัญขนาดไหนวะทิ้งกูได้อะ แม่งกูโคตรเซ็งเลยอะ
เฮ้ยแกบิดมันอาจจะมีธุระจริงๆก็ได้นะเว้ยอย่าเพิ่งคิดมากไปก่อน
โอ้ยแต่มึงมันก็น่าคิดนะเว้ย อะไรวะจองตั๋วหนังแล้วแท้ๆอ่ะมึงเวลาแค่นี้ให้กันไม่ได้หรอโอ้
โอ๊ยเซ็งว่ะ
เออเอาหน้าคนรักกันคบกันก็ต้องไว้ใจกันนะเว้ย
อืมอย่างเงี้ยนะ ใจเข้าใจ
ขับรถดีๆนะถึงบ้านแล้วโทรมาด้วย
เออปุ๊กเขามีอะไรจะคุยด้วยอ่ะคือเขาไม่เข้าใจเว้ยว่าทำไมต้องโทรหาปุ๊กด้วยอ่ะก็ในเมื่อเขาเพิ่งไปกินข้าวกับปุ๊กมาเมื่อตะกี้อ่ะ
ก็คนมันเป็นห่วงอ่ะเป็นห่วงแล้วผิดเหรอวะ
มันก็ไม่ได้ผิดเว้ยแค่เขาแค่ไม่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องโทรหาอืม คือปุ๊กไม่เชื่อใจเราใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่เชื่อใจเว้ย แต่คือช่วงนี้บีดแปลกๆไปอ่ะกับไอ้แค่โทรหานี่มันยากเหรอวะ ถามจริงเหอะแล้วเรายังเป็นแฟนกันอยู่ปะ
เฮ้ยเป็นแฟนดิปุ๊กทำไมพูดแบบนี้อ่ะ แค่เขาไม่เข้าใจว่าทำไมต้องโทรหาเรื่องแค่นี้เหรอปุ๊ก หัดมีเหตุผลบ้างสิ
เออ เราผิดเองแหละเรามันงี่เง่าเอง เธอแม่งไม่ผิดเลยไม่ผิดเลยเว้ย
ไปกันใหญ่แล้วปุ๊กถ้าไม่ฟังกันแบบนี้นะเขาว่าค่อยมาคุยกันดีกว่า เออจะไปไหนก็ไป มีคนเคยบอกไว้ว่าเราสองคนน่ะมีอะไรที่เหมือนเหมือนกันครับแต่เอาจริงๆแล้วอ่ะ เราสองคนอ่ะโคตรต่างกันอ่ะ ผมเคยได้ยินมาว่าความรักอ่ะก็เหมือนกับการกอด กอดแน่นไปอ่ะเขาก็เจ็บ กอดเบาไปอ่ะเขาก็ไม่รู้สึก ตอนนี้ผมไม่รู้หรอกครับว่าปุ๊กเขาคิดอะไรอยู่ ผมยังไม่รู้เลยว่าตอนนี้ผมอ่ะกอดปุ๊กแน่นไปหรือกอดปุ๊กเบาเกินไป แต่ตอนเนี้ย ผมคิดว่าปุ๊กอ่ะ กอดผม แน่นไปครับ
บางคนอาจจะมองว่าปุ๊กเป็นคนงี่เง่านะเว้ยแต่ลองเป็นห่วงใครสักคนมากๆดูดิ แล้วจะเข้าใจว่าที่ปุ๊กทำอ่ะมันคืออะไร ไม่ใช่ว่าปุ๊กไม่ปรับตัวนะ แต่จะให้ปรับอยู่ฝ่ายเดียวได้ยังไงวะ คนรักกันมันต้องปรับตัวเข้าหากันปะ ไม่อย่างนั้นมันจะเรียกว่าความรักได้ยังไงอ่ะ
หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น ผมกับปุ๊กก็ห่างหายกันไปครับ ผมติดต่อปุ๊กไม่ได้ครับผมไม่รู้ว่าตอนนี้ปุ๊กคิดอะไรอยู่ ความรู้สึกดีๆที่ผมเคยมีให้เขาตอนนี้มันหายไปแล้วเหรอครับ มันยากที่จะบรรยายความรู้สึกได้ ผมก็มีข้อความอยากจะบอกปุ๊กว่า ปุ๊กเขาขอโทษนะกับสิ่งที่เขาทำไปทั้งหมด เขารู้สึกแย่ว่ะ เขาไม่น่าทำแบบนั้นใส่เธอเลย เขารู้ว่าเธออะรักเขานะ แต่เขาอะไม่เข้าใจเองแหละว่าการกระทำแบบนั้นอะคือเธอจะบอกว่าเธอรักเขาหรืออะไรก็ตามแต่ ตอนนี้เขารู้สึกผิดแล้วนะปุ๊ก เขาขอโทษที่เขาทำไปทั้งหมด เขายังรักปุ๊กเหมือนเดิมนะ กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ
พอได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองจริงๆ มันก็ไม่ชินหรอกนะกับการต้องอยู่คนเดียว มันรู้สึกเหมือนว่ามันขาดเป้าหมายที่จะทำอะไรเพื่อใคร บางครั้ง เราก็รู้สึกเหนื่อยที่ต้องพยายามทำอะไรเพื่อใครอยู่ฝ่ายเดียว มันไม่ work หรอกนะ มันเหนื่อยที่ต้องวิ่งตามอ่ะ ถ้าถามว่าจะจะกลับไปพยายามอีกไหม ไม่กลับแล้วค่ะ ปุ๊กคงไม่กลับไปแล้วจริงๆ มันยิ่งรักแล้วเหมือนทุกๆอย่างมันก็ยิ่งห่างอะค่ะ บางทีปุ๊กก็ต้องพยายามบอกกับตัวเองว่าเลิกพยายามกับสิ่งที่มันไม่ใช่ได้แล้ว เจ็บมาพอแล้ว